สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือคนที่ จัดว่าอยู่ในเกรดดีนะครับมืออยู่ในเกรดดีเกรดดีในที่นี้หมายถึงด้านหน้าที่การงานนะ ด้านหน้าที่การงานความมั่นคงทางการงานการมีอนาคตก้าวหน้าทางการงานนะครับ ครับก็เอามือนี้แหละไม่ใช่มืออื่นมือไกลนะครับไม่ใช่มือใครก็เป็นมือผู้ชายนะครับ ถ้าพูดถึงผิวมือนี่แสงตกกระทบมันออกจะดูจ้าไปสักหน่อยหนึ่ง แต่ดูลักษณะรวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ในกลุ่มผิวมือที่ อยู่ในกลุ่มมือที่ระดับดีอยู่ คือไม่ใช่แบบมือไปใช้แรงงานนะมันไม่สากขนาดนั้นนะ จุดเส้นที่เห็นตัวนี้เป็นเส้นสมองนี่ออกเป็นแนวลัคกี้เอ็มเลยนะครับ คือคนนี้นะ เห็นมือครั้งแรกบอกว่าเลยเนี่ย ต่อให้เกิดมาจนนะ ฐานะทางบ้านเกิดมาจน สุดท้ายก็จะได้ดี ถ้าเอาดีทางรับราชการนะครับ ก็จะได้ดี เนี่ยเพราะเส้นต่างๆเนี่ยมันสวยเส้นมันชัดนะเส้นชัดเส้นคม อย่างน้อยๆมือก็ใสไม่สากไม่หยาบกระด้างเลยเป็นมือดีเกรดA ในสายอาชีพ มีรายได้ที่ดีมั่นคงตลอดนะครับ ในจุดนี้ก็จะมีเป็นเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมอง ลักษณะมือเนียนเนี่ย ลักษณะของสีผิวมือก็ไม่ได้ บั่นทอนตัวเองมากนะครับ ก็ยังได้เส้นบริหารตัวนี้ออกมาเนี่ย ลากไม้ลึกๆเนี่ยนี่แหละคือบริหารเลยงานนี้ ตัวนี้ดีเส้นนี้เส้นสีแดงนี่วิ่งเข้าเนินพุทธเนี่ย เป็นลักษณะงานวางแผน งานวางแผนเป็นผู้บริหารต่อไปเนี่ย ในตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะดีขึ้น เพราะได้วาสนาตัวนี้เข้ามาส่ง วาสนาบนเส้นสมองตัวนี้เป็นลักษณะลัคกี้เอ็มด้วยนะครับ นี่คือแนวของเส้นหัวใจ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นมันสวยอยู่นะเส้นมันสวยแต่เส้นชีวิตฉีกมาข้างนอกนี่ ชีวิตโยกย้ายชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงการทำงาน แต่เส้นชีวิตเส้นหนึ่งอ้อมเข้าข้างในนะครับ เส้นนี้อ้อมเข้าข้างใน งานตัวนี้สัมพันธ์ออกไปข้างนอกมันต้องได้เดินทาง ไปที่นั่นที่นี่ด้วย คือโดยลักษณะมือของเส้นเนี่ยบ่งบอกว่าเจ้าของมือ เป็นผู้มีสติปัญญาดีมีความสามารถ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ความก้าวหน้าเพราะเส้นชีวิตกับเส้นนี้เส้นสีแดงเนี่ยมันตีคู่กันเนี่ยมันเป็นลักษณะของแนวของเส้นที่บ่งบอกถึงชีวิตมีความรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตด้วยนะครับ
Okay. Yeah.
จุดนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนในทางที่ดีด้วยจุดนี้เป็นช่วงที่ติดยศขึ้นมาแบบว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะจุดนี้ ประมาณ23 24เนี่ย มาดูมือข้างซ้ายครับเส้นสีแดงแนวเส้นชีวิตแต่เป็นง่ามอย่างนี้เลยว่ามีความรุ่งเรืองนะครับเป็นเส้นชีวิตที่ให้ความรุ่งเรืองมันเป็นลักษณะของเส้นชีวิตให้ความรุ่งเรืองนะ แต่มันก็คาบเกี่ยวอยู่ระหว่างไอ้เจริญช้าอยู่เหมือนกันเนี่ยตัวนี้แหละแต่บอกว่าช้าไหมเพราะอายุปัจจุบันนี้ก็เพิ่งเท่าไหร่เนี่ย36 37ปัจจุบันนี้ก็ได้ยศนายพันโทพันเอกเข้าไปแล้วนะ เพราะเทียบกับอายุแล้วก็ไม่น่าจะช้านะครับถือว่าจะอยู่พอดีนะ เป็นชีวิตมีความเจริญขึ้นนะพอดีแหละนะก็คือในเส้นชีวิตจึงตัวนี้จึงมองได้ว่าเป็นแนวของเส้นชีวิต รุ่งเรืองนะครับ มือนี้จึงให้ชื่อว่าเป็นมือที่มีอนาคตนะ มีอนาคตต่อไป กล้าการันตีได้เลยว่าต่อไปจะได้ติดยศ นายพลนะครับ เพราะสมองแกดีเนี่ยสมองแกดี เนี่ยสมองตัวนี้นี่เป็นลัคกี้ M ทั้งสองมือ จบในร้อยจปรนะเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ก็จัดว่าจัดอยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีสมองดีนะครับ แต่เส้นหัวใจเนี่ยแม่มันเสียก็อีตรงนี้แหละ ใจดีไปหน่อยใจอ่อนไปหน่อยเมื่อบวกกับเนินสุขที่ใหญ่ๆอุ้มๆเนี่ย จุดเสียมันก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเรื่องในครอบครัวนะ เมื่อบวกกับจุดนี้นี่ทุ่มเทให้กับครอบครัวแต่ผลออกมาแล้วมันกลับเป็นคนละอย่าง ไม่ได้อย่างที่ตัวเองหวังและไอ้จุดดำๆเนี่ยนะมีผลนะเนี่ย มีผลในลักษณะให้โทษกับเจ้าของมือเพราะว่า มันมีอยู่ 2-3 จุดนะที่มันเป็นในตัวเสีย ที่เจ้าของมือจะต้องเป็นฝ่าย ได้รับผล หนึ่งก็คือในตำแหน่งของเส้นหัวใจที่มาลงในช่องหมดเปลือง สปอร์ตเกินไปใจดีเกินไป สามก็คือไอ้จุดดำๆตัวนี้แหละ จุดดำๆเนี่ยตัวนี้นะในตำแหน่งนี้ แล้วก็จุดหนึ่งก็คือมีเส้นคู่มรณะ มาสัมพันธ์ถึงตัวนี้ อยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ดี ก็คือจุดนี้นะครับแล้วก็เส้นหัวใจ มันหนามันช้ำ แล้วก็มีก่อเล็กๆติดในส่วนนี้ด้วยเนี่ย มันบวมเนี่ยในก่อนี้ ตำแหน่งนี้4จุด กี่จุดเนี่ย1 2 3 4 4จุด แต่จุดนี้ไอ้จุดดำๆนี่ ผลของมันตามที่เห็นสังเกตมาเก็บสถิติไว้ มันออกแนว ชายเมืองสิงห์ นะชายเมืองสิงห์ เมียพี่มีชู้ อันนี้คือชาวบ้านเขาก็รู้เหมือนกันนะ ถ้าดำมากผลของมันก็เยอะก็บ่อย ในการถูกกระทำด้วยนะครับนั่นแหละมีอีกสองคนที่ผมเก็บไว้แต่สองมือคนที่เก็บไว้นี่ดำกว่านี้อีกจุดนี้ดำกว่านี้อีก มันเสีย เจอกับผู้หญิงคนไหนก็ถูกเขาหลอกอยู่ล่ำไปเสียเงินเสียทอง เมียก็หนีไปมีผู้ชายใหม่ไง เนี่ยมันเลยสรุปว่า เมียพี่มีชู้นะครับก็คือไอ้ดำๆบน เนินอังคารต่ำเรื่องคู่นี่นะ อย่างที่บอกมันมีอยู่4จุดที่ไล่ฟังมันก็เลยเข้าข่ายไปทางลบสมดนะครับ ก็อย่างว่าครับคนเราได้อย่างมันก็เสียอย่างบางคนดีในตำแหน่งหน้าที่การงานแต่เสียด้านของชีวิตครอบครัวก็มีนะ ก็ได้แต่หวังว่ามือนี้จะได้เจอคนดีจะได้เจอคนที่ใช่นะครับคู่ควรกับเจ้าตัวนะครับบุญกุศลที่ได้นำมาเสนอเนี่ยเป็นวิทยาทานเนี่ยก็ขอยกให้เจ้าของมือ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ให้หมดข้อบทโศกเร็วๆนะครับ นี่ก็คือมือเกรดดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ และนี่ก็อีกมือหนึ่งนะถ้าเทียบในลักษณะตำแหน่งการงานที่มีอยู่เนี่ย ก็ถือว่าได้เกรดดีเพราะว่า มีหน้าที่การงานที่ดีทำ วาสนาทำอะไรก็ได้ดั่งใจอยู่เนี่ยนะออกมาจากเส้นชีวิตเนี่ยแต่มันเหนื่อยหน่อยเนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับ ด้านของฐานะเนี่ยจะเป็น C บวก นะครับจะเป็นเกรด C บวกอยู่มือนี้นะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
มันเหนื่อยมันลำบากนะครับ สีผิวลักษณะมือมันก็บอกยี่ห้ออยู่แล้วเนาะ แต่ดีหน่อยที่วาสนาถึงใจมีเส้นอาทิตย์ที่ดี นะครับมีเส้นหัวใจที่ดีคือ ใฝ่ความก้าวหน้าใฝ่ความรุ่งเรืองนะครับ มีชีวิตที่มีความพยายามนะครับเนี่ย ก็เลยให้เป็นเกรด C บวกนะครับ ก็ผมนี่แหละจัดเกรดเองไม่มีใครมาจัดมาให้ไม่มีมอก.มารับรองมาตรฐาน เพราะผมเป็นมอก.เองนะครับ <laughs> ครับก็มีประมาณนี้สำหรับมือการนำเสนอลายมือในวันนี้นะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่าการดูดวงไม่ใช่สิ่งงมงายเสมอไปเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมมีปัญหาที่แตกต่าง จึงต้องการแสงสว่างนำทางชีวิต อย่าลืมคิดดีพูดดีปฏิบัติดีนะครับ